หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดเต้าหู้ไข่ ผัดใส่ผักเนาะ มีผักกาดขาว มีเห็ด มีพริกหวาน แล้วก็มีไข่สองใบเนาะ ใส่น้ำมันมะกอกไปเจ้า น้ำมันอย่างก็ได้เนาะ แต่พอดีป้าดาวมีน้ำมันมะกอก แล้วก็ใส่เครื่องไปเนาะ จะมีเครื่องขายเจ้า เป็นกระปุกเนาะ ผัดเต้าหู้ไข่ ผัดเต้าหู้ทรงเครื่องเนาะ เอาเห็ดลงก่อนเจ้า เห็ดมันนานสุกเนาะ มีเห็ด มีผักกาดขาว ป้าดาวซื้อเห็ดเบาะมาเนาะ บ้านเฮาเพิ่นฮ้องเห็ดมันหยังฮู้เนี่ย ผักกาดขาวก็ประมาณสีกน้อยๆ นิดเดียวอีกแล้วก็เห็ดประมาณห่อหนึ่งเนาะ ผัดเต้าหู้ ผัดเต้าหู้ มาเลยเจ้าไผ่สอบกินผัดเต้าหู้เนาะ แต่ก้นแห้งมันได้เจ้ากันกระเด็นตกลายเต่าเนาะ แล้วก็มันเก็บยาก มันเก็บยากเก็บยากอีกอะ ซื้อเต้าหู้มาแพ็คหนึ่งเนาะ แพ็คหนึ่งมันก็มีสองก้อนในหัน ไข่เจ้าเอาไข่ใส่เลย ป้าดาวเอาซีอิ๊วขาวใส่นิดหนึ่งเนาะ ถ้าหน้ามันแห้งเอาน้ำเยอะได้เจ้า ก้นเจ้าบอกก้นมาได้ไข่บะด่างเนาะ ป้าดาวเอาน้ำใส่มาตุ้ยไข่ให้เจ้า กินกับข้าวสวยจะอร่อย บอกก้นมาได้ไข่มันจะบะสุกอีกอะ ป้าดาวอย่างมีกับข้าวทำตึงวันอีนะ ไปซื้อทุกวันก็อย่างป้าดาวไปซื้อมาไว้ทีละอาทิตย์ สองอาทิตย์เจ้าเฮ้ยอยู่ได้ถึงขนาดนั้นน่ะ แต่พวกของสดนี่จะอยู่ได้เป็นเดือนๆเลย ป้าดาวใจเอามันยัดมันตู้เย็นมันป้าดาวมีสองใบกันนะเจ้า ใบใหญ่สุดท่วมหัวหนึ่งใบ อีกใบหนึ่งใบกลาง ชิมดูได้เจ้า ถ้าปรุงรสมันบะจับ มันจืดไปอีกอะ เขาก็ชิมดู ป้าดาวขอเติมเกลือเนาะ <coughs> ถ้าขืนเอาเครื่องปรุงเข้าใส่มันก็จะออกหวาน เอาผงชูรสใส่นิดหนึ่งเจ้า ทำกันดูเจ้าง่ายๆเนาะ ผัดผักให้มันสุกเสียก่อนเนาะ เอากินกับข้าวสวยจะอร่อย ตักคนจานก็หมดแล้วเจ้า เต้าหู้แพ็คเดียวเนาะ ป้าป้านี่เอาข้าวน้อยเดียวอันนี้ เอาข้าวสองทัพพีอันนะป้าป้านะ เดี๋ยวป้าดาวพัดเสร็จแล้วป้าดาวก็ตักออกไปหน่อยหนึ่ง เหลือนั่นแกก็เอาหมดละ มื้อเดียวป้าป้า ป้าดาวจะตักออกมาสักทัพพีใหญ่ๆสองทัพพีอันนะ ป้าดาวนี่เอาไปเยอะ เวลาเอาไข่เข้าใส่อะเจ้า คือไข่มันสุกๆนะ ไข่ขาวนะกะ ไข่ขาว ไข่ขาวนั่นแหละ มันจะมาสุกอีกอะ ไข่เวลามันสุกมันจะเป็น มันจะด่าง หรือบ่ใส่ก็ได้เจ้าไข่อะ ผัดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเครื่องแบบนั้นก็ได้ป้าดาวก็เคยทำ ผัดเต้าหู้ไข่เจ้า ทำกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ